สายยางดูด
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการจัดอบรมแบบบูรณาการการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ เป็นการจัดการศึกษาต่อเนื่องในรูปแบบของวิชาชีพระยะสั้น แต่มีลักษณะพิเศษที่ต้องขับเคลื่อนในลักษณะของการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้วตระหนักถึงความสำคัญเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และในภายภาคหน้าจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพ จึงได้สำรวจและยืนยันความพร้อมของพื้นที่ โดยความร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสระแก้วในการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมงภาคทฤษฎีจำนวน 114 ชั่วโมงภาคปฏิบัติจำนวน 306 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 22 เมษายน 2567 ถึง 7 สิงหาคม 2567 ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสระแก้ว และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้ว ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศาลาลำดวน
เสาร์อาทิตย์ก็กลับไปอยู่กับลูกสาว
คืออยู่คนละที่
จ้ะอยู่คนละ
ในละแวก
เข้าห้องน้ำ
เดินได้
เดินแต่ต้องจับ
ต้องจับ
สอง
เราต้องจับ
สองครั้ง
แล้วทีนี้อย่างมาอย่างนี้เราใครดูอะ
ลูกสาว
บ้างนะคะ แต่ว่าต้องมีที่พนักพิงหรือว่าจะให้ยืนจะต้องประคองหิ้วปีกทั้งสองข้าง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำซับเจริญ
ข้างนึงจะลักๆ อันนี้สองหลอดเหรอคะ ยาเบาหวานก็คือมียาเบาหวานก่อนอาหาร แต่เขาก็อยู่กับแม่ กับแม่กับพ่อ ทีนี้เขาก็ทานเองได้ค่ะ แต่ว่าพูดเนี่ย
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินแสนสุข
บางครั้งเราไปเจอหน้างานเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงบ้างยังไง เนี่ยคือการเรียนเหมือนกับการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆนะคะ มาที่แรกเนี่ยประทับใจ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ากระบาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองบุรี
ดีแล้วหมอ หมอก็ยังว่าโอ้ยสุดยอดเลยเนาะโครงการนี้มันทำให้พวกเรา ดีขึ้นนะเป็นแบบนี้ได้ไปช่วยคนเนาะได้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกปี่ค้อง
คือเหมือนปรับสภาพแวดล้อมให้เขาอะค่ะก็คือปกติ
ก็ไปทำเขาแกะไม่ได้
ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบว่า
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุงพลู
ได้มาฝึกปฏิบัติจริง ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
การใช้ชีวิตของแกให้รู้ว่าแกทำยังไงตั้งแต่เริ่มการอยู่บน
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาสิงโต
เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแล
แล้วหลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นแล้วค่ะใช่ไหมคะ
หมอจะดู อุปกรณ์การอยู่การนอน
โดยผู้เข้าอบรมมีทักษะในการดูแลผู้สูงอายุมีทักษะอาชีพในการปฏิบัติงานได้จริง พร้อมนำความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติไปประกอบอาชีพดูแลผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ดัง สายลมที่พัดผ่านลานป่า พา ใบไม้พันถิ่น ดัง สายน้ำที่ไหลลิน พัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉัน ชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พันถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลลิน พัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า